สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Porsche Cayenne Coupe Hybrid มาติดเป็นฟิล์ม 3m crystalline รอบคันส่วนซันรูฟนะครับ จะเป็นฟิล์ม V คูณ วี เค สิบ นั่นเอง บานหน้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ซี สี่สิบ เทียบเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตัวนี้นะครับกันความร้อนดีมาก แล้วก็เป็นตัวที่ดีที่สุดของ สาม เอ็ม ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าสามารถมองเห็นข้างในได้ไหมสำหรับมองในระยะห่างนะครับ เห็นได้เพียงลางๆเพียงเท่านั้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าให้ความเป็นส่วนตัวได้เป็นอย่างดี แต่สำหรับใครที่อยากติดฟิล์มบน Porsche นะครับหรือรถยุโรปต้องคำนึงถึงกระจกนะครับ ความเข้มเพิ่มอีกประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะว่ากระจกของเขานะครับเป็นกระจกตัดแสงนั่นเอง รอบคันนะครับจะใช้เป็น ซี สองสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จะสังเกตได้ว่าให้ความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งเลย ไม่สามารถมองเห็นข้างในได้เลยนะครับ แบบนี้เลย พอติดออกมาโทนแบบนี้นะครับ มันดูเข้ากับรถมากๆ ทำให้รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ถามว่าเข้มจนข้างในมองไม่เห็นไหม เดี๋ยวเราลองไปดูว่าไอ้ความเข้มที่เราบอกว่า หกสิบแปดสิบ สำหรับคริสตัลไลน์จะเป็นยังไงกันบ้าง บานหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ส่วน rooftop ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของ V คูณ วี เค สิบ นะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับรถคันนี้นะผมมองว่าข้างในนี่หรูหรามาก บานหน้าเมื่อกี้นะครับก็คือตัวของ ซี สี่สิบ นะครับ จะสังเกตได้ว่าเวลาเราอยู่ข้างในเนี่ยมองออกสบายตามากครับ เหมือนไม่ติดฟิล์มเลยแต่ข้างนอกนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งเลยสำหรับใครชอบที่ฟิล์มที่มองออกดีมากๆนะครับ สาม เอ็ม Crystalline เนี่ยตอบโจทย์มากๆครับ แล้วก็เรื่องของ จี พี เอส นะครับสำหรับใครที่กังวลเนี่ยตัวของคริสตัลไลน์นะครับไม่กันสัญญาณอะไรสักอย่างเลยนะครับ สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น ซี สองสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เนี่ย ติดแล้วเหมือนไม่ติดเลยครับ รู้สึกว่า ใสสบายตาครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็ขับได้ดีแน่นอนครับ ออกมาอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ ผมไล่ให้ไล่ดูทีละบานนะครับ จะได้มองเห็นถึงความสะอาดตา ส่วนซันรูฟนะครับ ลูกค้าก็ใช้เข้มหน่อยอย่างเช่น วี เค สิบ นะครับ เป็นตัวที่กันความร้อนดีที่สุด แต่ว่าอาจจะมีเรื่องการกัน สัญญาณสักเล็กน้อยนะครับ ก็เลยเอาไว้สำหรับบานที่รับความร้อนเต็มๆ อย่างเช่นซันรูฟนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆ ส่วน 3m Crystalline กับ V คูณต่างกันยังไง ผมมองว่า 3m Crystalline เนี่ยอาจจะกันความร้อนได้น้อยกว่าฟิล์ม V คูณก็จริงนะครับ แต่ไม่รบกวนสัญญาณอะไรเลยนะครับสำหรับรถที่มีระบบ จี พี เอส หรือแม้กระทั่งแบบระบบอื่นๆ ที่จะต้องใช้เกี่ยวกับเซ็นเซอร์อย่างเงี้ย ผมมองว่าติดคริสตัลไลน์ก็จะดีกว่า แต่ถ้าใครมองว่าอยากได้ฟิล์มที่กันความร้อนดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ V คูณเลยครับ V คูณเลยจบมากกว่านะครับมันเป็นสองทางเลือกที่เราเลือกเอาว่าเราจะเอายังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมติดไปแล้วก็ผมมองว่ามันมองออกสบายตา แล้วก็ลงตัวกับรถคันนี้มากๆ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ